สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งหกนะคะ แล้วก็วิ่งห้านะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะคะวิ่งแปด แล้วก็วิ่งห้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ หนึ่งนะคะ แอดก็จะให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะให้แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปดก็แปดสามสามแปดนะคะ ห้านะคะ แอดก็จะให้ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ห้าแปดแปดห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับหนึ่งนะคะ แอดก็จะชอบหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดก็เป็นตัวรองนะคะ แปดนะคะแอดก็จะชอบ แปดสอง กับแปดสามนะคะ แปดศูนย์กับแปดหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งกับห้าแปดนะคะ ห้าสี่กับห้าเจ็ดก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้หนึ่งหนึ่ง แปดแปด แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ แปดหนึ่งเก้า ห้าแปดสอง สองห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดห้านะคะ สรุปชุดตัวเด่นกับชุดตัวรองนะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็จะดึง ห้าห้าลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับชุดตัวรอง ชุดตัวรองนะคะก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าสี่สี่ห้า แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดตัวเด่นชุดตัวรองนะคะชุดสามตัวชุดเบิ้ลนะคะแล้วก็ชุดรวมนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ มาดูชุดตัวกันงวดนี้นะคะ ชุดตัวกันงวดนี้นะคะหนึ่งนะคะแอดก็จะกันให้ที่ หนึ่งหกนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะกันให้ที่ แปดเก้านะคะ ส่วนห้านะคะ แอดก็จะกันให้ที่ห้าหกนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ทางช่องนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะ และ เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ได้นำเสนอตัวเลขสวยๆให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ